สำหรับงานชิงหลิว ที่หมายมหาชนนะครับ จังหวัดอุบลราชธานี หมายบ้านดงเมยนะครับ ตรงข้ามบ้านดงเมย วันนี้มีน้ำไหล น้ำไหลนิดๆเลยนะครับไม่ไม่นิดเลยนะครับไหลตอนนี้ตกไม่ได้เลย เราเล่นไม้ตายเกาหลีนะครับ ไม้ตายเกาหลีวันนี้ พอได้ตัวนะครับ เดี๋ยวให้นานาดูนะครับว่าผลงานเป็นไงบ้างนะครับ ผมมาตอนสี่โมงเช้านะครับ สี่โมงเช้าตอนนี้ก็สี่โมงเย็น พอได้ตัวอยู่นะครับ นี่เลย โอ้โห นี่เลยนะครับ ประมาณ ห้าหกโล พอได้ครับพอได้ ปลาก็เป็น กลุ่มของกำมัง ตะเพียนหางแดงนะครับ สายสายขาวล้วนๆเลยนะครับผม โอเคนะครับผม หวานเจี๊ยบ สำหรับงาน ชิงหลิว ที่หมายมหาชนนะครับ จังหวัดอุบลราชธานี หมายบ้านดงเมยนะครับ ตรงข้ามบ้านดงเมย วันนี้มีน้ำไหล น้ำไหลนิดๆเลยนะครับไม่ไม่นิดเลยนะครับไหลตอนนี้ตกไม่ได้เลย เราเล่นไม้ตายเกาหลีนะครับ ไม้ตายเกาหลีวันนี้ พอได้ตัวนะครับ เดี๋ยวให้นานาดูนะครับว่าผลงานเป็นไงบ้างนะครับ ผมมาตอนสี่โมงเช้านะครับ สี่โมงเช้าตอนนี้ก็สี่โมงเย็น พอได้ตัวอยู่นะครับ นี่เลย โอ้โห นี่เลยนะครับ ประมาณ ห้าหกโล พอได้ครับพอได้ ปลาก็เป็น กลุ่มของกำมัง ตะเพียนหางแดงนะครับ สายสายขาวล้วนๆเลยนะครับผม โอเคนะครับผม หวานเจี๊ยบ